ธาตุอาหารเสริมที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตไว สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับธาตุอาหารเสริมนะครับ ที่จะช่วยทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับโตไวนะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็เดี๋ยวมาเริ่มรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับอ่ะท่านผู้ชมจะเห็นต้นทุเรียนของผมไหม ไม่รู้สิผมเชื่อว่าท่านผู้ชมท่านเก่าๆที่เคยดูคลิปของผมอะลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าต้นทุเรียนของผมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับมาดูจากต้นนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าการแตกยอดของเขาก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ แตกยอดแตกใบเนาะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้แค่ต้นแรกนะ เดี๋ยวผมจะพาดูไปหลายๆต้นเลย แล้วก็แนะนำธาตุอาหารเสริมด้วยว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ อ่ะมาดูที่อันแรกก่อนนะครับ ว่าธาตุอาหารเสริมนะครับ ที่ผมใช้กับต้นทุเรียนของผมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โดยจริงๆแล้วธาตุอาหารเสริมเนี่ยผมจะใช้อยู่แค่สามอย่างแค่นั้นเองนะ แค่สามอย่างนะที่เป็นธาตุอาหารเสริมนะ ก็จะมีตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ผมจะเรียกมันว่า สาหร่ายทะเลนะครับ ตัวนี้สาหร่ายทะเลนะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกมันว่า เป็นธาตุเหล็กแล้วกัน ผมเรียกมันว่าธาตุเหล็กนะ แต่จริงๆมันคือเอ่อเป็นปุ๋ย ปุ๋ยน้ำแบบ แบบสูตรเข้มข้นนะครับเนาะ อ่าไม่ใช่ปุ๋ยเกล็ดนะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยน้ำนะงั้นผมจะเรียกมันอย่างนั้น แต่มันคือธาตุเหล็กนั่นแหละนะครับ อ่ะอีกตัวนึงนะครับ อันนี้นะผมจะเรียกมันว่าสังกะสีนะครับเนาะ สังกะสีหรือซิงค์นะครับเนาะ เนี่ยธาตุอาหารเสริมผมจะมีอยู่แค่สามตัวนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้จะเป็นปุ๋ย แต่ผมจะกำลังมาแนะนำว่า มันควรจะใช้คู่กับปุ๋ยไปด้วยยิ่งจะเสริมกัน คือทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เห็นไหมครับอย่างต้นทุเรียนต้นนี้ก็ โตเยอะแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ ใครที่ดูคลิป ของผมอยู่เป็นประจำทุกอาทิตย์ลองสังเกตดูแล้วกันว่าโตเยอะแล้วนะอ่ะโอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอีกหนึ่งครั้งเราจะมาเริ่มเลยแล้วกันเนาะว่าไอ้ธาตุอาหารเสริมสามตัวเนี้ยที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันจะใช้อย่างไรแบบไหนนะครับ มามาดูกันนะครับ มาหยุดที่ต้นนี้แล้วกันเนาะมาหยุดที่ต้นนี้แล้วกันนะครับ ให้ดูความสวยงามต้นทุเรียนไปด้วยนะครับอ่ะท่านผู้ชมกระเถิบมาดูใกล้ๆนะว่ามันมีอะไรบ้าง เริ่มที่ สังกะสี สลายทะเลอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะเรียกมันว่า ปุ๋ยน้ำนะครับเนาะคือธาตุเหล็กธาตุเสริมนั่นแหละเรียกธาตุอาหารเสริมแบบครบวงจรแล้วกันอันนี้นะ มันจะช่วยอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมแล้วกันรับชมรับฟังกัน ส่วนนี้จะเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับเนาะปุ๋ยเกล็ดเนาะปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยทางใบแล้วกันเนาะเรียกว่าปุ๋ยทางใบหรือปุ๋ยเกล็ดนะครับเนาะอ่ะทีนี้ มาเริ่มดูเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวช่วยอะไรนะครับเนาะ เริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับเนาะ ผมเรียกมันว่า สลายทะเลนะครับเนาะสลายทะเลเนี่ยนะมันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการแตกรากนะครับแตกรากก็คือว่าพวกรากฝอยนะครับเนาะต่างๆนะที่อยู่ตามพื้นดินเนี่ยเนาะมันจะช่วยในเรื่องของการแตกรากฝอยนะครับ อ่าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเนาะให้รากของเราเนี่ย มีมากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะตัวนี้นะสลายทะเลในเรื่องของการแตกรากอ่าแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการนะครับ ทำให้ใบเนี่ยเขียวเข้มนะครับสาหร่ายทะเลใบเขียวเข้มใบหนาเขียวเข้มใบใหญ่นะครับเนาะอันนี้ในส่วนของสาหร่ายทะเลนะอ่าต้องเอามาใช้เอ่อต้องเอามาใช้ด้วยนะมันถึงจะยิ่งดีนะครับเนาะเพราะจะช่วยในเรื่องของการแตกรากทำให้ต้นทุเรียนเราโตเร็วได้ อ่ะตัวที่สองตัวที่สองนะครับก็คือผมจะเรียกว่า ธาตุเหล็ก ตัวนี้เป็นตัว ต้องเรียกว่าเป็นตัวชูโรงสำหรับผมเลยนะอ่ะก่อนหน้านี้ผมไม่เคยใช้ตัวนี้เนาะเอ่อแต่หลังจากที่ผมเอาตัวนี้มาใช้ร่วมกับสลายทะเลกับปุ๋ยเกล็ดเมื่อก่อนผมจะใช้แค่สลายทะเลกับปุ๋ยเกล็ดใช่ไหมครับเนาะ แต่หลังจากที่ผมเอาตัวนี้มาเสริมอีกตัวหนึ่งมันทำให้ต้นทุเรียนผมเนี่ยโตเร็วขึ้นแบบ กว่าเดิมอ่ะต้องเรียกว่าโตเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วมันยังจะช่วยในเรื่องของการแบบ ฟื้นต้นนะต้นทุเรียนต้นเหลืองๆของผมโทรมๆอ่ะ กลับมาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะกลับมาแบบ โตดีขึ้นเรื่อยๆโดยที่อาการต้นเหลืองต้นโทรมเนี่ยหายไปเลยนะสำหรับไอ้ตัวนี้นะธาตุเหล็กนะผมต้องเรียกว่าเป็นตัวชูโรงเลยแล้วกันสำหรับผมนะอ่าสำหรับผมตัวนี้ขาดไม่ได้ ต้องเอามาเสริมนะครับผมบอกเลยถ้าท่านผู้ชมได้ลองใช้นะผมมั่นใจว่า ต้นทุเรียนท่านผู้ชมเนี่ย จะดูดีผิดหูผิดตาเลยแม้แต่ต้นทุเรียนเหลืองๆจากที่ต้นเหลืองๆนะใช้ไปเรื่อยๆนะต้องใช้ไปเรื่อยๆนะมันจะกลับมาเขียวเข้มเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาดูตัวอย่างตัวอย่างต้นที่ เคยเหลืองๆนะครับที่ผมคิดว่า มันมีโอกาสที่จะต้อง ต้องเอาออกแล้วกันเนาะผมเคยคิดว่าอย่างนั้นต้องเอาออกคือต้นนี้ นะ หลักฐานหลักฐานชิ้นสำคัญที่ผมบอกว่าผมจะเอามันออกเนื่องจากว่าผมเนี่ยเอาอีกต้นนึงมาปลูกคู่ไว้แล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือหลักฐานนะก็คือว่าผมเอาต้นนี้มาปลูกคู่ไว้แล้ว คือเตรียมเอาต้นนี้ออกหากต้นนี้ไม่รอดก็จะมีต้นนี้ โตขึ้นมาทันทีเห็นไหมนี่คือหลักฐานที่ผมบอกว่ามันจะไม่รอดนะแต่สุดท้ายตอนนี้ดูสิดูการแตกยอดของมันดิท่านผู้ชมมันมายังไงไม่รู้นะหลังจากที่ผมใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะอ่าคือธาตุเหล็กธาตุตัวเนี้ยโอ้โหสุดยอดจริงๆต้องบอกว่าสุดยอดเห็นไหมอ่าต้นนี้ก็แตกยอดออกมาใหม่หมดแบบ ต้นเริ่มสวยแล้วอ่าเริ่มโตขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะผมเคยทำคลิปนี้ตอนต้นโทรมๆอยู่ใครเคยดูลองย้อนไปกลับไปดูได้แล้วมาเปรียบเทียบนะอ่าคลิปนี้นะที่ทำต้นนี้ไว้โอเคนะครับนี่คือธาตุเหล็กนะ ธาตุเหล็กผมเรียกมันว่าธาตุเหล็กแล้วกันเป็นตัวชูโรงเลยอ่ะตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่ง นั่นคือสังกะสีหรือซิงค์นะครับเนาะตัวนี้ จะช่วยในเรื่องอะไร จะช่วยทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย แข็งแรงนะครับทนทานต่อสภาวะอากาศพวกหนาวจัดร้อนจัดนะหรือทนแล้งได้เนาะสำคัญนะครับเนาะสำคัญนะซิงค์สังกะสีควรจะฉีดพ่นด้วยนะครับแต่วิธีการฉีดพ่นยังไงเดี๋ยวผมบอกนะอ่ะนอกจากมันจะช่วยในเรื่องของเอ่อทำให้ต้นทุเรียนของเราแข็งแรงแล้วมันจะช่วยแก้อาการในเรื่องของใบต่างๆได้ด้วยเช่นใบหงิกนะครับใบเป็นลอนใบเป็นลอนใบเป็นคลื่นนะครับเนาะช่วยได้นะอย่างเช่นใบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจะใบเหมือนจะเป็นคลื่นถูกไหมอ่าเดี๋ยวมันก็จะหายนะครับในใบเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะหายก็กลับมาเป็นใบแบบนี้สวยๆแบบนี้ได้เนาะหากเราใช้สิ่งหรือสังกะสีเข้าไปด้วยนะครับเนาะอ่ะดังนั้นมันก็จะมีอยู่สามตัวนี้แหละนะธาตุอาหารเสริมนะธาตุอาหารเสริมนะผมจะใช้อยู่แค่สามตัวนี้จริงๆนะครับเนาะเนี่ยสามตัวจริงๆเลย นะ สามแค่สามตัวนี้เองเดี๋ยวผมจะพาดูต้นทุเรียนของผมทุกต้นด้วยตอนนี้มันแตกยอดทุกต้นจริงไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันแค่สามตัวนี้เองตัวนี้ นะช่วยในเรื่องของการแตกรากนะครับเนาะอ่าแตกยอดแล้วก็ในเรื่องของใบเขียวเข้มใบใหญ่ได้นะครับสาหร่ายทะเลอ่าอีกสักรอบนึงตัวนี้นะครับเป็นธาตุอาหารเสริมแบบครบวงจรนะผมเรียกว่าปุ๋ย ปุ๋ยธาตุเหล็กแล้วกันนะครับเนาะจะแก้อาการของเอ่อต้นทุเรียนที่มีอาการแบบสภาวะ ผิดปกติพวกต้นเหลืองต้นโทรมช่วยได้แล้วก็ช่วยเร่งการแตกยอดอย่างดีเลยตัวนี้นะครับเร่งการแตกยอดมันจึงแก้อาการของต้นเหลืองต้นโทรมได้เพราะว่าการแตกยอดออกมา ได้ไวแล้วก็อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรามีใบมากขึ้นนั่นแหละนะครับมันเลยแก้อาการพวกต้นโทรมหรือใบเหลืองได้สุดท้ายนะครับที่จะช่วยให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยมี ต้นที่แข็งแรงนะครับเนาะ ทนทานต่อสภาวะอากาศร้อนจัดหนาวจัดหรืออากาศ ที่เป็นสภาพอากาศที่ค่อนข้างแล้งเนี่ยสังกะสีสำคัญนะครับต้องใช้นะครับอ่ะทีนี้วิธีการใช้วิธีการใช้ก่อน เริ่มที่น้ำยี่สิบลิตร น้ำยี่สิบลิตรนะครับตั้งต้นที่น้ำยี่สิบลิตรตลอดนะอ่ะใช้ ใช้อะไรใช้ยังไงน้ำยี่สิบลิตรคือใช้เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วกันหนึ่งช้อนกินข้าวนะให้ใช้เป็นหนึ่งช้อนกินข้าวนะท่านผู้ชมนะ ให้เอาปุ๋ยเกล็ดมาใช้ด้วยนะผมจะใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเนาะหรือสูตรเสมอแล้วกันปุ๋ยเกล็ดสูตรเสมอนะ อ่ะอย่างนี้ นะครับ เซตนี้ก่อนผมจะใช้แบ่งไปใช้เป็นสองช่วงสองเซตเซตนี้ปุ๋ยเกล็ดสาหร่ายทะเล ธาตุเหล็กให้ใช้รวมกัน ก่อนนะครับเนาะเจ็ดวันปุ๊บใช้ตัวนี้ สาหร่ายทะเลใช้หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตร ธาตุเหล็กใช้หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตร ส่วน ปุ๋ยเกล็ดสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบใช้ สี่ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรอ่ะอันนี้ นะครับใช้แบบนี้นะสามตัวนี้หลังจากนั้นเมื่อเราใช้ผ่านไปแล้วเจ็ดวันนะครบเจ็ดวันปุ๊บ นะให้เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้ นะครับ ปุ๋ยเกล็ดสูตรเดิมก็ได้สูตรยี่สิบ ยี่สิบก็ได้แล้วก็ สังกะสีเข้ามานะครับอย่างนี้นะอ่าสังกะสีใช้กี่ช้อนโต๊ะนะครับสังกะสีเนี่ยผมจะใช้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตร สองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่ปุ๋ยเกล็ดจะใช้เป็นห้าช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะต่างกันนะ ถ้าเกิดปุ๋ยเกล็ด คู่อยู่กับสาม สองตัวนี้สาหร่ายทะเลแล้วก็ธาตุเหล็กจะใช้แค่สี่ช้อนโต๊ะนะครับปุ๋ยเกล็ดจะใช้แค่สี่ช้อนโต๊ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามเอาปุ๋ยเกล็ดมาใช้ร่วมกับธาตุสังกะสี จะใช้เป็นห้าช้อนโต๊ะแต่ธาตุสังกะสีใช้เป็นสองช้อนโต๊ะนะครับแต่อันนี้จะใช้เป็นอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะจำให้ดีนะนี่นะวิธีการใช้นะครับสูตรการใช้ของผมนะครับแค่นี้เอง ใช้ไปเรื่อยๆเลยหากต้นทุเรียนของท่านผู้ชมเนี่ยมีอาการโทรม ต้นไม่สวยไม่ค่อยแตกยอดใช้ไปประมาณไม่เกินสองเดือนประมาณสองเดือนแล้วกันนะครับรับรองต้นทุเรียนของท่านผู้ชมจะกลับมาแตกยอดต้นสวยแบบของผมแน่นอนนะครับโอเคนะครับนี่คือวิธีการใช้นะใช้สลับไปเลยนะแบบเจ็ดวันแล้วเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอ่าแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ธาตุเหล็กสลายทะเลปุ๋ยเกรดสูตรยี่สิบ ยี่สิบใช้ไปเจ็ดวันถัดไปอีกเจ็ดวันให้ใช้เป็นสังกะสีกับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับนะพอใช้เสร็จจากใช้ สูตรสังกะสีกับปุ๋ยเกล็ดไปแล้วก็ถัดไปเจ็ดวันกลับไปใช้ อ่าธาตุเหล็กแล้วก็สลายทะเลแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยสลับไปเรื่อยๆแบบนี้และท่านผู้ชมจะได้ต้นทุเรียนแบบนี้แน่นอนท่านผู้ชมดูเนี่ยดูไกลๆถึงจะรู้เลยมันโตจริงไหมมันสูงจริงไหมนะต้นนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับอ่ะอ่ะพามาดูต้นอื่นด้วยมามาต้นนี้ ต้นนี้ผมคิดว่าปีหน้าน่าจะได้ลูกแล้วปีหน้าน่าจะได้ลูกนะครับนะอ่ะส่วนต้นที่ผมแก้ไปแก้ไปเขาเรียกว่าแก้เนาะมันจะมีบางต้นแล้วกันเนาะในส่วนของผมที่แบบปลูกแล้วมันมันไม่โตมันไม่ตายนะแต่มันไม่โตเมื่อมันไม่ค่อยโตผมเอาออกเนี่ยผมปลูกต้นใหม่ดูดูต้นใหม่เป็นไง ดูต้นใหม่เป็นไง เนี่ยเห็นไหม การแตกยอดแตกอะไรนะครับ อ่าในช่วงหน้าหนาวนะช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวมันจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้นทุเรียนมันจะโตไม่ค่อยดีเนาะเรียกกันว่าโตโตได้ยากแล้วกันเนาะหน้าหนาวเนาะอ่ะเนี่ยดูดูอย่างต้นนี้ เป็นไง นี่นะครับอ่ะดูต้นนี้ พาดูไวๆเลยมานะครับว่าผมใช้แค่นั้นจริงๆนะในในเรื่องของทางใบนะทางใบผมใช้แค่นั้นนะส่วนทางดินเนี่ยผมเคยทำคลิปไป ไปแล้วบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะมาทำย้อนหลังให้อีกสักหน่อยแล้วกันว่าทางดินผมใช้อะไรนะครับมาดูอีกสักสองสามต้นมาก่อนจบคลิป นะครับ เนี่ยดูดูการแตกยอดแตกใบ นะครับเห็นไหม แบบมันแตกแบบนี้เลยนะสูตรนี้ที่ผมใช้นะเห็นไหม นะทุกต้นที่ผมพาดูก็แตกยอดแตกใบแบบนี้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็คือเอามาแนะนำเนาะเผื่อท่านผู้ชมท่านใหม่ๆเข้ามาดูเนาะหรือท่านผู้ชมท่านเก่าๆที่เข้ามาดูอาจจะยังไม่เคยใช้ตัวซิงค์หรือสังกะสีซึ่งผมได้นำมาใช้ ตอนหลังๆนะครับเนาะหลังๆก็เลยมาทำคลิปรวบยอดให้นะครับวิธีการใช้ตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลยเนาะไปย้อนฟังดูนะว่าใช้ยังไงอัตราส่วนยังไงนะครับแบบไหนยังไงนะครับเนาะตัวชูโรงก็คือธาตุเหล็กผมมั่นใจว่าธาตุเหล็กคือตัวชูโรงที่ผม คิดว่าเป็นตัวส่งเสริมกระตุ้นทำให้ ธาตุอาหารเสริมต่างๆหรือแม้แต่ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างดีเลยนะครับเนาะและทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย เป็นแบบนี้เลยก็คือว่ามีการแตกยอดแตกใบได้แบบนี้เลยนะแบบเขาเรียกอะไรแบบโอ้แบบบ้าใบแล้วกันเนาะบ้าใบบ้ายอดอ่ะพูดว่าอย่างนั้นเลยแล้วกันนะอ่าแบบนั้นเลยนะครับดูแล้วกันนะพุ่มเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะครับเนาะทึบอย่างนี้เลยโอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปหาซื้อกันได้นะครับตาม ตามร้านขายยาเนาะในในตัวเมืองผมคิดว่าน่าจะมีของแต่ละจังหวัดน่าจะมีแล้วกันร้านเกษตรทั่วๆไปนะครับเนาะส่วนธาตุเหล็กอาจจะหายากนิดนึงนะเพราะว่า มีท่านผู้ชมหลายท่านเนาะลองหาแล้วหาซื้อไม่ได้เลยก็ฝากผมซื้อไปให้ผมก็ยินดีนะครับอยากจะให้ต้นทุเรียนของท่านผู้ชมสวยเอ่อเมื่อท่านผู้ชมใช้แล้วดีเขาก็จะส่งรูปอัปเดตให้ผมดูผมดูแล้วโอ้โหต้นทุเรียนของเขาเนี่ย เยี่ยมเลยนะครับเนาะกลับมาแบบต้นสวยแบบสวยสมบูรณ์เลยแหละนะหลายๆท่านนะครับที่ส่งรูปให้ผมดูที่หลังจากใช้ไปแล้วนะอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าถูกใจหรือว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะหากสงสัยนะครับในเรื่องของการใช้นะครับหรือว่า ในเรื่องของการหาซื้อสูตรปุ๋ยยังไง สงสัยอยากต้องการคำแนะนำนะครับทักมาทางเพจ Facebook นะผมจะมีเพจ Facebook เอาไว้ สื่อสารพูดคุยกันนะครับเนาะตอบคำถามหรือแม้แต่ส่งรูปภาพให้ดูกันนะครับหรือส่งตัวยาตัวปุ๋ยแบบเมื่อกี้ให้ดูว่ายี่ห้ออะไรยังไงเงี้ยทักมาทางเพจ Facebook ได้นะครับเนาะยินดีนะครับให้ดูเลยว่าผมใช้แบบนี้ก็เอาตัวที่ผมใช้เนี่ยให้ดูเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ